เรื่องลูกผู้ชายพันธุ์ดีครับทุกวันเสาร์อาทิตย์ตอนเย็นนะครับอย่าลืมดูกันครับ
ครับ
แล้วก็มีอีกสองเรื่องครับ มีเรื่องตะพดโลกันครับ เป็นภาค2ของเรื่องลูกผู้ชายไม้ตะพดครับกับอีกเรื่องหนึ่งครับ
ครับ
หนังบู๊แอคชั่นที่พี่นกเพิ่งบอกไปตอนแรกนะครับคาดเชือกครับผม
ครับ
ครับผม
เรื่องนี้บู๊เยอะมากมวยไทยด้วยฮะ
ครับผม
ผมอยากจะบอกว่าคุณเป็นคนที่ต่อยมวยไทยได้สวยจริง
จริงป่ะครับ
นะพี่
ๆโกหกครับ เฮ้ย จริง ผมไปดูเขาถ่ายมา
จริง
แล้วเป็นภาพยนตร์เป็นละครเรื่องแรกที่ใช้ระบบการถ่ายทำเหมือนภาพยนตร์
อ๋อ
ใช้กล้องที่ถ่ายภาพยนตร์มาถ่ายละคร
ใช่ฮะ
คุณจะได้เห็นภาพที่แปลกๆแล้ว
อ๋อ
ภาพสวยมาก
รวมเอาดาราดัง ๆ แล้วเล่นบู๊มันๆมารวมอยู่ในเรื่องนี้
โอ้โห
ครับ
ติดตามกันนะครับ
จะติดตามกันนะครับผมกับคาดเชือกนะครับ
ครับผม
แล้วก็
คาดเชือกแล้วก็ตะพด
ตะพดโลกัน
โลกัน
กับลูกผู้ชายพันธุ์ดี
ลูกผู้ชายพันดี
บู๊ทุกเรื่องเลย
บูทุกเรื่องครับผม
ครับ
เล่นหรือเปล่าครับ
ครับก็ยังมีละครอีก 5-6 เรื่องที่ยังไม่มาติดต่อครับผม
จะประกาศ วันนี้ขอขอบคุณมิกทองระยา
ปรบมือดังๆครับผม
ซุปเปอร์สตาร์จากช่อง 7ของเรานะฮะ